งานแต่ง ชุดสีชมพูงามอ่องตองอยู่
ป๊าด งานแต่ง ใส่ชุดสีชมพูอ่องตอง คืองามแท้หวา
เนาะ งามอยู่เลยเนาะ
เออ งานแต่ง เอามันบ่
ฮะ อีหยังเนาะ คือมาถามจังซี่เนาะบัดนี้
เอามันบ่
เติบอยู่
เอามันบ่
เอ้า ก็ยังว่าเติบอยู่ ถามไปทั่วไปทีปหลายอ๋อม
เอามันบ่ มัน 5 นาทีนี่แหม เอาอยู่บ่
มัน 5 นาทีก็คือว่ามัน 5 นาที
เอามาต้อนนี่
ขอบใจหลายๆ เออ โตมาก็ดีแล้ว พอดีว่าสิบอกโตว่าสิ้นเดือนนี้เอื้อยสิกลับไปอยู่บ้าน
เอ้า เจ้าสิไปเฮ็ดอีหยังหั่น มันมีอีหยังให้เฮ็ดอยู่บ้านน่ะ
เอื้อยว่าสิไปปลูกอ้อย 10 ไร่ ปลูกมัน 10 ไร่
โอ้
ปลูกบักขามหวานจัก 10 ไร่
ป๊าด
แล้วก็สิปลูกบักหุ่งอีกจัก 10 ไร่
ป๊าด 40 ไร่ เศรษฐีตัวนี้
บ่ละ ที่เว้ามาทั้งหมดน่ะ เอื้อยสิเฮ็ดแค่ 10 ไร่
10 ไร่
เออ 10 ไร่ ก็นาเอื้อยมีอยู่แค่ 10 ไร่หนึ่งเนาะ เอื้อยสิไปเฮ็ดนาผู้ใดตั้ง 40 ไร่ โตก็ได้ เธอ เธอว่าฉันเป็นจั่งใดซุมื้อนี้ บอกความจริงมาโลด ฉันสิบ่เครียดให้เธอเลย
บ่เครียดอีหลี โอ้ย อ้วนกะอ้วน ไข่อึ่งลึง ปานอึ่งแม่ไข่ หน้ากะเหี่ยว เฒ่ากะเฒ่า ผู้ฮ้ายกะผู้ฮ้าย
ป๊าด เว้าก็บ่คิดเนาะ ตอนจีบฉันใหม่ๆ หั่นติ บอกว่าฉันละผู้งามแท้ งามจั่งซั้น งามจั่งซี้ ปานผู้หญิงในฝัน
เออ แต่กี้กูฝันอยู่ ซุมื้อนี้กูตื่นแล้ว
ว้าย ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว